ครับผม เขาบอกว่าใช้เครื่องกำเนิดโอโซนแล้วผักจะกรอบนานขึ้น นี่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่อันนี้คือผักปลูกเองครับ ยังไงมันก็กรอบอยู่แล้ว แต่ที่แน่ๆที่เราได้คือความสะอาดครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน ผมปุณ N สาม F นะครับไหลไปเรื่อย เชเนล นะครับผม เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมา DIY นะครับผม เราจะมาสร้างเครื่องกำเนิดโอโซนกันนะครับ เพื่อใช้ล้างผักผลไม้นะครับผม แล้วก็ใช้ฆ่าเชื้อในห้องนะครับ แล้วก็ในรถยนต์นะครับผม อันนี้จะทำเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็นระบบ ดี ซี แต่ว่าผมจะเป็นสาย DIY ของ อาร์ ซี นะครับ ก็คือเราจะใช้แบตเตอรี่ แล้วก็ใช้พวกอุปกรณ์แจ็ค อาร์ ซี ของเรานะครับ ในการสร้างเครื่องกำเนิดโอโซนครับ ไปลุยกันครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นไปดูข้างในกล่องนะครับว่าชุดของเขามีอะไรบ้าง ลุยกันครับ ครับผมนี่นะครับก็เป็นตัวโอโซนกล่องโอโซนที่ผมได้มานะครับ คือเครื่องผลิตโอโซน generator นะครับ ก็คือผลิตประจุลบนั่นแหละครับผมนะครับ ที่เขาให้มาก็จะมีตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวหัวฟู่เนี่ยมันจะเอามาใส่แช่น้ำได้นะครับผมทำให้น้ำมีประจุลบเพื่อฆ่าเชื้อโรคฆ่าอะไรต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นขนาดของเขานะครับผม พัน มิลลิกรัม per hour นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่อันเนี้ยเขาให้มาเป็นแจ็คที่ใช้กับภายในรถนะครับ คือเขาออกแบบมาให้ตัวนี้ใช้ภายในรถ แต่ผมเนี่ยจะเอามาดัดแปลงนะครับ ให้เป็นสาย RC-Diy นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการตัดแล้วเราก็จะใส่แจ็ค อาร์ ซี ของเรานะครับผม ใช้ เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราจะเพิ่มความยาวด้วยชุดสายที่ผมเอาไว้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแจ็คผู้เมีย เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ แล้วก็ต่อเป็นสายยาว จะได้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ที่ไม่ต่อตายไปเลยก็เพราะว่าทำแจ็คแบบเนี้ย ก็คือถ้าเราจะเอาไปใช้กับไฟรถยนต์นะครับ เราก็เสียบแจ็ค คือเราทำหัวแปลงชุดแจ็คแปลงไว้นะครับ เราก็ไปใช้แจ็คแปลงเพื่อเสียบกับไฟรถยนต์ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ outdoor ที่นอกเหนือไปจากรถหรือใช้ในบริเวณอื่นที่นอกเหนือจากรถ เราก็ใช้แบต อาร์ ซี เราครับผม ชิวๆเลยครับ สาม เซลล์นะครับผม แบต อาร์ ซี สาม เซลล์เราเสียบตรงได้เลยนะครับผม โอเคครับ มาเดี๋ยวมาดูกันตอนทำเสร็จนะครับ ซึ่งวิธีทำเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับ ขอแค่มีอุปกรณ์ก็คือตัวแจ็คเท่านั้นเอง เป็นชุดผู้เมียอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ สอง ชุดนะครับ ชุดหนึ่งเนี่ยเราเราทำที่เพื่อต่อสายเข้ากับแบตเตอรี่ที่เราเล่น อาร์ ซี ของเรานะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือทำเป็นแจ็คเอาไว้เพื่อเสียบกลับมาเป็นหัวที่จุดบุหรี่ภายในรถ โอเคครับ คอนเซปต์ก็ประมาณนี้ ไปลุยกันครับผม นี่ครับผมลงมือได้ครับ ตัดเลยตัดเลยชับชับชับ ตัดให้ขาดเลยชับชับ ชับ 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 นี่ครับผม ไปบัดกรีเดี๋ยวเสร็จแล้วผมเอามาให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เข้าเข้าสู่เขตแดน รกรุงรังของผมแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตชชิ่งครับ อ่า แหมรกจริงๆ ไม่ว่ากันนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับ หมุนพัดลมดูดอากาศนะครับ เพราะว่าควันตะกั่วเป็นพิษนะครับ ชุดไฟก็คือชุดไฟ อาร์ ซี เราเนี่ยแหละครับผม ที่ใช้ในการดูดอากาศนะครับ ใบพัดก็ใบพัด อาร์ ซี เนี่ยแหละครับ เราก็เร่งนะครับ volume ก็เป็น servo tester ของ อาร์ ซี เนี่ยแหละครับ เพื่อดูดควันตะกั่วออกไป เราก็ลงมือบัดกรีได้เลยครับผม เดี๋ยวบัดกรีเสร็จแล้วผมถ่ายงานตอนเสร็จให้ดูทีนะครับ เตรียมแจ็คเตรียมสายให้พร้อม ลุย ทะแดม เสร็จแล้วครับผม นี่นะครับ บัดกรีเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ แจ็ค อาร์ ซี ของเรานะครับ เอ็กซ์ ที หกสิบ นะครับ ก็ ด้านนี้นะครับ ต่อให้เป็นตัวผู้นะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยจะเป็นตัวเมียนะครับ ถ้าเราใช้แบต อาร์ ซี เสียบนะครับผม โอเค ส่วนตัวนี้ก็ให้เป็นตัวเมีย เมื่อเราต้องการใช้เป็นไฟรถก็เสียบปุ๊บ แล้วก็ไปเสียบที่ที่จุดบุหรี่รถได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการความสะดวกก็ผมก็แนะนำให้เพิ่มสวิตช์ on off นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสวิตช์ on off ที่เอาไว้เช็ค ชุดฟงชุดไฟเวลาผมทำงาน อาร์ ซี นะครับผม ก็เนี่ยก็เหมือนกันครับ ใช้แจ็ค เอ็กซ์ ที หกสิบ อีกหนึ่งชุดผู้เมียนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใส่ผ่าน on off เมื่อเราจะใช้เป็นไฟรถก็ได้แล้วแต่เรานะครับ คือเสียบคาไว้ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ off ถ้าเราใช้เราก็ on เท่านี้ครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วไปใช้งานกันดูครับผม แบต อาร์ ซี มาครับ นี่นะครับผม ผมเสียบแบตเตอรี่ อาร์ ซี ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สามเซลล์นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูนะครับ มันจะมีเสียงออดก็คือเสียงปั๊มนั่นแหละฮะ เห็นไหมครับ อ่า นี่นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ พอเวลาผม on นะครับ พอประจุลบมันทำงานเนี่ย <laughs> ผมสังเกตนะครับเนี่ยเลขที่ Vernier Caliper ดิจิตอลของผมอ่ะมันวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ on ให้ดูนะครับ on ปุ๊บ เห็นไหมฮะ พอ off ปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า โอเคครับ ก็คือตัวประจุลบเนี่ย ทำงานนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่แช่ผักแช่ผลไม้ หรือก็หรือจะเอาไปอบโอโซนในรถ หรืออบโอโซนในห้อง ในห้องน้ำที่ที่มันมีกลิ่นอับๆ กลิ่นเหม็นๆนะครับผม สามารถเอา เครื่องผลิตประจุลบเนี่ยไปนะครับ สร้างโอโซนในบริเวณนั้นได้นะครับ แต่แต่แนะนำนะครับ ตัวคนเราเนี่ยไม่ควรอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ระหว่างที่อบโอโซนเนี่ยไม่ต้องเข้าใกล้นะครับผม อบโอโซนเสร็จแล้วก็ต้องเปิดห้องทิ้งไว้ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับผม โอเค ไปใช้งานกันดูครับ ครับผมนี่นะครับ เราก็เอาหัวฟู่นะครับ มาจุ่มลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะแช่ผักกับผลไม้นะครับ ก็เป็นองุ่นกับพวกผักที่กินกับข้าวนะครับ ก็แช่ลงไปนะครับ ให้เขาถึงก้น เสร็จแล้วก็นี่ครับ แบต อาร์ ซี เรานะครับ สามเซลล์นะครับผม เสียบได้เลย เปิดปุ๊บ นี่ครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะเป็นฟองข้างล่างนะครับ อ่า ฟู่ก็จะทำงานนะครับผม คราวนี้ในน้ำเนี่ยก็จะมีประจุลบ มันก็จะฆ่าเชื้อนะครับผม ตามหลักการของเขานะครับ ส่วนอันนี้นะครับเราก็เอาไปเหียบไว้ริมๆนะครับ คือถ้าสายเนี่ยต้องการให้ยาวกว่านี้เราก็ไปซื้อสายใหม่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผม ผม ผมเขียนแบบ สาม ดี Print นะครับ แล้วผมก็พิมพ์ตัวต่อออกมา ผมก็แค่ไปซื้อสายไม่ต้องไปถอดจุ๊บหัวจุ๊บหลัง เพื่อทำสายใหม่นะครับ ผมต่อแค่ตรงกลางก็จบแล้ว โอเคครับ แล้วก็เนี่ยแบตเตอรี่เราก็เอาลงไปเพราะว่า เราต่อสายไปแล้วเราจะเอาแบตไปวางให้หนีน้ำยังไงก็ได้นะครับผม แล้วแต่เรา ประมาณนี้นะครับผม ผักผลไม้ก็แล้วแต่เรานะครับ ปริมาณเยอะก็ครึ่งชั่วโมง ปริมาณน้อย สิบห้า นาทีก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ควรจะ สิบห้า นาทีขึ้นไป นะครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนะครับ น้ำสะอาดนะครับผม แล้วก็ทานได้เลยครับ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับ ประจุลบสามารถเขาเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะครับ เขาบอกว่ามีงานวิจัยว่าประจุลบเนี่ยสามารถฆ่า ไข่พยาธิได้ด้วยนะครับผม ซึ่งไข่พยาธิเนี่ยอุณหภูมิร้อยองศาขึ้นไปมันก็ไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตัวโอโซนนะครับผม มันสามารถฆ่าไข่พยาธิได้ ฆ่าเชื้อโรคได้ นะครับ แล้วก็กำจัดกลิ่นอะไรพวกนี้ได้ด้วย โอเคครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม RC-Diy ครับ ครับผม นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆชอบนะครับผม แชร์กด Subscribe ติดตามไหลไปเรื่อย Channel ของผมนะครับ ผมอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิป เครื่องสร้างประจุลบนะครับ เครื่องสร้างโอโซนที่เป็นระบบไฟบ้านนะครับผม โอเคครับ อันนี้เป็นระบบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ และต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำอีกคลิปหนึ่งผมจะทำเป็นเวอร์ชั่นไฟบ้านนะครับผม แล้วก็จะใช้สวิตช์ timer นะครับ ก็คือคอนเซปต์คล้ายๆกับเครื่องที่เขาขายกันเลยครับ ก็คือจะทำให้ตั้งเวลาได้นะครับ เราก็ไม่ต้องมานั่งเฝ้านะครับผม โอเคครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ติดตาม Channel ไหลไปเรื่อยของผมไปด้วยนะครับ ครับผม นี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ผมทดลองเพียงประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่าปริมาณผักกับผลไม้มีนิดเดียวนะครับ นี่นะครับ อ่า จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ตรงเนี้ย ตรงนิ้วก้อยผมนะ ริมเนี้ยจะเป็นเหมือนตัวเพี้ยครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนิ้วก้อยผมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย จะเป็นตัวเพี้ย แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นเหมือนตัวหนอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวมือถือตกน้ำ เนี่ย ริมเนี้ย เป็นตัวเล็กๆ ตรงนี้ ไม่รู้ตัวอะไรนะครับผม นี่ สิบห้า นาทีเองนะครับ อืม เขาหลุดออกมาเองนะครับ ไม่ได้ไปคนน้ำไม่ได้อะไร ผักเนี่ยใส่ไปเฉยๆนะครับผม ก็โอเคครับ แต่ยังไงนะครับ เราก็ควรล้างด้วยน้ำสะอาดอีกทีหนึ่ง แล้วก็น้ำตอนที่ใส่โอโซนเนี่ย ผมก็ ใช้เป็น อ่า พวกผงเบกกิ้งโซดา พวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ เกลือหรือน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับผม แต่อันนี้คือเราใช้เพียงแค่น้ำนะครับผม เราใช้เพียงแค่น้ำเปล่านะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ปลอดภัยมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ อ่า ล้างสารพิษนะครับ แล้วก็ฆ่าพวก พวก เพลี้ยพวกอะไรพวกนี้ได้นะครับ ไข่พยงไข่พยาธินะครับ ยังไงก็สะอาดขึ้นก็ต้องดีขึ้นอยู่แล้วครับผม โอเคครับ นี่นะครับ เราก็มาลองกินกันเลยนะครับ เอาจากผักก่อนนะครับ แล้วก็น้ำพริกของโปรดของผมนะครับ ว่านกรอบหรือเปล่า เขาบอกว่า ใช้เครื่องกำเนิดโอโซนแล้วผักจะกรอบนานขึ้น นี่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่อันนี้คือผักปลูกเองครับ ยังไงมันก็กรอบอยู่แล้ว แต่ที่แน่ๆที่เราได้คือความสะอาดครับ อืม กรอบครับ เรามั่นใจเรื่องความสะอาดนะครับผม และอันนี้ก็เป็นผลไม้นะครับ ผลไม้ก็เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่า เมื่อล้างด้วยโอโซนแล้วนะครับ ผลไม้ก็จะเหมือนสดนานขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่เคยทิ้งไว้หลายวันครับ กินแป๊บเดียวก็หมด อ่ะเดี๋ยวผมลองผลไม้บ้าง อันนี้อะไรอ่ะ องุ่นยาว ไร้เม็ดทั้งคู่ปะ ไร้เม็ดทั้งคู่นะครับ อันนี้องุ่นแดง ลองดู องุ่นแดงมาก อร่อยครับเพื่อนๆ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ